โปรแกรมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศของวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2567 รายการ KFF สิงคโปร์แบดมินตันโอเพ่น 2024 เป็นการแข่งขันระดับ World Tour Super 750 ชิงเงินรางวัลรวม 850,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31,305,000 บาท โดยจัดขึ้นที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ โดยทุกคู่จะลงแข่งขันที่คอร์ตเดียวกันหมด และคู่แรกจะเริ่มประมาณ 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มีถ่ายทอดสดทาง TrueVisions ช่อง SPOTV คู่แรก ประเภทหญิงคู่ เฉินชิงเฉิน จับคู่กับเจียยี่ฟาน คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและคู่อันดับหนึ่งของโลกคู่แชมป์โลกล่าสุดจากสาธารณรัฐประชาชนจีน จะแข่งกับหลิวเซิ่งซู จับคู่กับตันหนิง คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 3 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน คู่ที่ 2 ประเภทคู่ผสม เจิ้งซีเว่ย จับคู่กับหวงหยาฉง คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและคู่อันดับหนึ่งของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน จะแข่งกับซอซึงแจ จับคู่กับแชยูจอง คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการคู่อันดับ 4 ของโลกและคู่แชมป์โลกล่าสุดจากสาธารณรัฐเกาหลี คู่ที่ 3 ประเภทหญิงคู่ นามิ มัตสึยามะ จับคู่กับจิฮารุชิดะ คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 4 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น จะแข่งกับตรีสาจอลลี จับคู่กับกายตรีโกปิจันปุเลลา คู่อันดับ 30 ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย คู่ที่ 4 ประเภทคู่ผสม ยางโปซวน จับคู่กับหูหลิงฟาง คู่อันดับ 28 ของโลกจากสาธารณรัฐจีนไทเป จะแข่งกับแมตต์เวสเตอร์กาจับคู่กับคริสตินบุตแอนเดรเซน คู่อันดับ 29 ของโลกจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก คู่ที่ 5 ประเภทหญิงเดี่ยว มิว พรปวีช่อชูวงศ์ มืออันดับ 20 ของโลกจากประเทศไทย จะแข่งกับเฉินหยู่เฟย มือวางอันดับ 2 ของรายการและมืออันดับ 2 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน คู่ที่ 6 ประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยอง มือวางอันดับ 1 ของรายการมืออันดับ 1 ของโลก และแชมป์โลกคนล่าสุด จากสาธารณรัฐเกาหลี จะแข่งกับเกรโกเรีย มาริกาตุนจุงจายานิงซี่ มืออันดับ 9 ของโลกจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย คู่ที่ 7 ประเภทชายเดี่ยว โจเทียนเฉิน มืออันดับ 13 ของโลกจากสาธารณรัฐจีนไทเป จะแข่งกับชิยูฉี มือวางอันดับ 2 ของรายการและมืออันดับ 2 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน คู่ที่ 8 ประเภทชายคู่ เหอจี้ถิง จับคู่กับเหรินเซียงหยู คู่อันดับ 10 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน จะแข่งกับทาคุโระโฮกิ จับคู่กับยูโกะโคบายาชิ คู่มือวางอันดับ 6 ของรายการและคู่อันดับ 6 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น คู่ที่ 9 ประเภทชายเดี่ยว วิกเตอร์แอ็กเซลเซน มือวางอันดับ 1 ของรายการและมืออันดับ 1 ของโลกจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก จะแข่งกับลีซือเฟิง มือวางอันดับ 6 ของรายการและมืออันดับ 6 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน และคู่สุดท้าย ประเภทชายคู่ คิมแอสทรัปโซเรนเซน จับคู่กับ อันเดอร์สการุปรัสมุสเซน คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 4 ของโลกจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก จะแข่งกับ ฟาจา อัลฟีอัน จับคู่กับ มูฮัมหมัดไรอัน อาดิอันโต คู่มือวางอันดับ 7 ของรายการและคู่อันดับ 7 ของโลกจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ลิ้งชมสดออนไลน์จะแนบอยู่ที่ช่องคำอธิบายวิดีโอและคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผลการแข่งขันของคู่ที่น่าสนใจเป็นผลการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศ หรือรอบ 8 คนสุดท้าย ของวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 ประเภทชายเดี่ยว วิกเตอร์ แอ็กเซลเซน มือวางอันดับหนึ่งของรายการและมืออันดับหนึ่งของโลกจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก เอาชนะ เหลียงจุนหาว มืออันดับ 36 ของโลกจากสหพันธรัฐมาเลเซีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-12 และ 21-11 ประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยอง มือวางอันดับหนึ่งของรายการมืออันดับหนึ่งของโลกและแชมป์โลกคนล่าสุด จากสาธารณรัฐเกาหลี เอาชนะ โนโซมิโอกุฮาระ มืออันดับ 17 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-12 ทั้ง 2 เกม ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ 20 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ แคโรไลนา มาเรีย มาริน มาติน มือวางอันดับ 3 ของรายการและมืออันดับ 3 ของโลกจากราชอาณาจักรสเปน 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-19 และ 21-16 ประเภทหญิงคู่ เฉินชิงเฉิน จับคู่กับ เจียยี่ฟาน คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและคู่อันดับหนึ่งของโลกคู่แชมป์โลกล่าสุดจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เอาชนะ มายุ มัตสึโมโตะ จับคู่กับ วาคานะ นางอาฮาระ คู่มือวางอันดับ 7 ของรายการและคู่อันดับ 7 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-15 และ 21-12 และประเภทคู่ผสม เจิ้งซีเว่ย จับคู่กับ หวงหยาฉง คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและคู่อันดับหนึ่งของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เอาชนะ เจียงเจิ้นปัง จับคู่กับ เว่ยยาซิน คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 5 ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-14 และ 22-20 เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการนี้ จะได้รับ 11,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 438,000 บาท ทั้งประเภทเดี่ยว และประเภทคู่ และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 7,700 คะแนน ลิ้งชมไฮไลท์หลังเกมมีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอและคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ